กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ ฟีฟ่าคุ้มครองวันลัมครับย้ายทีมได้เมืองทองตามฟ้องยันเจลีกเลยครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับคุ้มครองชั่วคราวให้ดังวันลัมย้ายไปร่วมทีมเซเรโซโอซาก้าส่วนทางด้านเมืองทองนะครับยังติดใจและเดินหน้าฟ้องทั้งนักเตะเอเย่นและต้นสังกัดใหม่ในศึกเจลีกครับ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าครับมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ไอ ที ซี ให้กับดังวันลัมครับย้ายไปร่วมทีมเซเรโซโอซาก้าระหว่างรอตั้งคณะทำงานเพื่อสอบสวนชี้ผิดถูกของนักเตะและต้นสังกัดด้านเมืองทองครับยืนยันไม่เจรจายื่นเรื่องส่งเอกสารส่งฟ้องทั้งนักเตะเอเย่นและทีมใหม่ครับและรับคดีถึงฟีฟ่าแล้วรอตั้งคณะทำงานเพื่อสอบสวนชี้ผิดถูกของนักเตะและต้นสังกัดภายหลังครับด้านกิเลนผยองครับติดใจท่าทีของฟีฟ่าที่เปิดไฟเขียวให้กับดังวันลัมแต่ก็มั่นใจครับว่าคำตัดสินจะเป็นธรรมเมื่อปิดเคสครับยังยืนยันไม่เจรจาแน่ครับเพราะเอกสารส่งฟ้องทั้งนักเตะเอเย่นและทีมใหม่เดินหน้าไปมากแล้วครับกรณีมหากาพย์มือกาวเวียดนามดังวันลัมกับต้นสังกัด เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่เจ้าตัวพยายามย้ายออกจากทีมครับหลังจากตกเป็นมือสองจึงขอยกเลิกสัญญาโดยอ้างว่าถูกลดเงินเดือนในช่วงโควิด สิบเก้า ครับซึ่งทำให้ทีมกิเลนผยองเดินหน้ายื่นคำฟ้องไปยังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและฟีฟ่าครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนพิจารณาล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นที่ยื่นใบขอโอนย้ายมายังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรอบที่สองครับให้ทีมเซเรโซโอซาก้าทีมดังในศึกเจลีกในโควต้าผู้เล่นไร้สังกัดโดยฟีฟ่ามีคำตัดสินให้เป็นการคุ้มครองครับใบโอนย้ายชั่วคราวให้กับดังวันลัม แต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่ส่งผลการพิจารณาสอบสวนที่สโมสรต้นสังกัดร้องอยู่ที่ฟีฟ่าครับทางด้านต้นสังกัด เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนายรณฤทธิ์ซื่อวาจาครับผู้อำนวยการสโมสรออกมาเปิดเผยถึงกรณีนี้ว่าทางเราทราบจากทางสมาคมนะครับที่แจ้งมาว่าสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นมีการติดต่อเข้ามาเพื่อขอ ไอ ที ซี หรือใบโอนย้ายนะครับไม่มีการแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรครับไม่มีการประสานงานผ่านระบบ ที เอ็ม เอส ระบบโอนย้ายออนไลน์นั่นเองครับ ซึ่งทางเราได้ตอบปฏิเสธไปแล้วในครั้งแรกแต่ในครั้งที่สองครับที่มาขออีกครั้งเราไม่ทราบเลยครับมาทราบอีกครั้งจากทางสมาคมว่าฟีฟ่าครับได้อนุมัติคุ้มครองชั่วคราวให้ได้ย้ายไปก่อนครับโดยยังคงยื่นข้อพิพาทที่ฟ้องกันของทางสโมสรต่อตัวนักเตะและเอเย่นไว้ยอมรับว่าแปลกใจมากและไม่เข้าใจท่าทีที่ฟีฟ่าให้โอนย้ายได้ครับเพราะไม่ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการตามระบบโอนย้ายปกติครับ ดังนั้นเราขอยืนยันว่าปฏิเสธการให้ย้ายตัว ซึ่งสิ่งที่ต้องทำในตอนนี้คือการขอเปลี่ยนคำตัดสินของฟีฟ่าที่มาถึงทางสมาคมครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรายืนยันถึงความถูกต้องตลอดต่อการปฏิบัติต่อตัวนักเตะ และเคารพสัญญาที่มีอยู่ระหว่างกันครับ โดยเคสนี้เราได้ยื่นฟ้องไปยังฟีฟ่าเพื่อเรียกค่าเสียหายจากนักเตะและเอเย่นต์รวมถึงสโมสรใหม่ที่จะย้ายไปด้วยครับ ถึงการละเมิดสัญญาแบบผิดกฎ ทั้งๆที่มีสัญญาเหลืออยู่ครับ เราเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดครับสโมสรจะได้รับคำตัดสินจากคณะทำงานของทางฟีฟ่าที่ชัดเจนและเป็นธรรมครับ ก็มารอดูกันต่อไปครับว่าจะลงเอยกันอย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับ และถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมาย และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับ ท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับ สวัสดีครับ